สนับสนุนผลงานได้โดย สมัครสมาชิกด้านล่างคลิป หรือซื้อสติกเกอร์ไลน์สักดั้มมะสติกเกอร์ไลน์ Seamindz แบบ cool ๆหรือโมจิน่ารักเรียบง่ายวางจำหน่ายและที่ LINE Store หรือคลิกด้านล่างคลิปได้เลยและอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Seamindz Channel กับรายการ Character Profile ในส่วนของเกมซีรีส์ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ สาม ของบอสในเกม Resident Evil Village หรือสี่เจ้าบ้านแห่งหมู่บ้านลับแล เราจะมารู้จักกับ Salvatore Moreau บุรุษแห่งหนองน้ำที่เต็มไปด้วยความลึกลับ เรื่องราวของชายคนนี้จะเป็นอย่างไรนั้น กดไลค์และกดแชร์ และตามไปพร้อมกันเลยครับ Salvatore Moreau หรือ Lord Moreau หนึ่งในบอสของเกม Resident Evil Village เรื่องราวของเขานั้นมีอดีตที่ไม่อาจตรวจสอบได้มากมาย และรับหน้าที่เป็น House Lord หรือเจ้าบ้านของหมู่บ้านมาเป็นเวลานานเคียงข้างกับเจ้าบ้านคนอื่นๆและมอโรได้สืบทอดตำแหน่งแทนตำแหน่งของนิโคล่าหนึ่งในสี่ผู้ก่อตั้งหมู่บ้านในอดีตมอโรนั้นเป็นหนึ่งในสาวกของลัทธิ Black God ของมิแรนดาจนในที่สุดมิแรนดาก็ได้ทำการปลูกถ่าย Cadou ให้แก่มอโรทำให้เขานั้นกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดที่คล้ายกับปลาแต่การเจริญเติบโตของเซลล์นั้นไม่สามารถควบคุมได้ทำให้เกิดเมือกหรือเอนไซม์ที่เหนียวเหนอะหนะและดูเจ็บปวดตลอดเวลาทำให้มิแรนดามองว่ามอโรเป็นผลงานที่ล้มเหลวไม่สามารถเป็น host ให้แก่อีวาได้โดยรูปลักษณ์ที่ดูแปลกประหลาดและน่าขยะแขยงนี้ทำให้มอโรรู้สึกตัวเองนั้นไร้ค่าและทำให้มอโรแยกตัวออกจากผู้คนไปอาศัยอยู่ที่อ่างเก็บน้ำโดยสถานที่แห่งนี้เป็นพื้นที่หมู่บ้านที่มีน้ำท่วมขังบ่อยครั้งจนชาวบ้านนั้นต้องย้ายพื้นที่อาศัยในพื้นที่หมู่บ้านในปัจจุบันมอโรได้อาศัยอยู่ในพื้นที่แห่งนี้และเรียกสถานที่นี้ว่ามอโร Reservoir หรืออ่างเก็บน้ำของมอโรเขาอยู่อย่างเงียบๆแทบไม่ได้ก้าวเท้าออกมาข้างนอกเลยแต่ก็ยังมีชาวบ้านเข้าไปตกปลาบ่อยครั้งแต่เมื่อเข้าไปยังพื้นที่ต้องห้ามของมอโรมอโรจะกลายร่างรูปร่างคล้ายปลาขนาดยักษ์แล้วเข้าไปโจมตีเพื่อกันไม่ให้ผู้คนเข้ามาโดยรูปลักษณ์ที่ดูแปลกประหลาดและน่าขยะแขยงนี้เป็นเหตุทำให้มอโรหมดหวังที่จะพิสูจน์คุณค่าของตัวเองเหมือนกับเจ้าบ้านคนอื่นๆเช่นตระกูลดิมิเทสคูที่ทำธุรกิจค้าขายไวน์ตระกูลเบเนเวนโทที่เป็นสมาชิกสภาประจำโบสถ์หรือไฮเซนเบิร์กที่มีโรงงานสร้างอุปกรณ์ต่างๆให้กับชาวบ้านเพื่อให้มิแรนดาที่มอโรนับถือเหมือนกับแม่แท้ๆของตนได้พอใจมอโรจึงรับหน้าที่ช่วยมิแรนดาในการทดลองปลูกถ่าย Cadou โดยมิแรนดาจะนำชาวบ้านมาให้สถานที่ที่เขาทดลองนั้นมีป้ายระบุว่ามอโรคลินิกซึ่งตัวเขาหรือตระกูลของเขานั้นในอดีตอาจเคยเป็นหมอก่อนที่ตัวเขาจะกลายพันธุ์โดยการที่มีทักษะติดตัวและความสามารถของเขาทำให้คนที่ถูกทดลองนั้นหลับได้โดยง่ายทำให้ขั้นตอนการปลูกถ่าย Cadou นั้นง่ายขึ้นแต่การทดลองหลายครั้งที่ผ่านมาไม่เคยประสบความสำเร็จแต่ก็มีผลงานที่เกิดจากความผิดพลาดและแข็งแกร่งกว่าและแค่ทั่วไปนั่นคือวาโคลิกที่มันได้เริ่มอาละวาดและได้ขยายอาณาเขตเข้าไปในหมู่บ้านแต่การกระทำและการทดลองต่างๆนั้นมอโรได้พยายามเพื่อพิสูจน์คุณค่าของตนกับแม่ของเขามิแรนดาซึ่งแขนขวาของมอโรได้สักตัวอักษร Mother เพื่อสื่อถึงความรักและความจงรักภักดีต่อมิแรนดาอีกด้วย จนเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด การได้ตัวโรสแมรี่วินเทอร์และการมาของอีธานวินเทอร์ มิแรนดาได้ออกคำสั่งให้ Moreau เฝ้าขวดโหลที่เป็นส่วนแขนของรถเอาไว้จนกว่าจะถึงเวลาพิธีกรรมแต่อีธานก็ได้ขโมยมันไปทำให้ Moreau นั้นร้อนรนและ Moreau ได้ขอร้องให้อีธานคืนขวดโหลนั้นมาเพราะกลัวว่ามิแรนดาจะไม่ยอมรับในตัวของเขาเมื่อรู้ว่าเขานั้นทำสิ่งของที่สำคัญหายไปแต่อีธานไม่คืนให้ทำให้ Moreau ไล่ต้อนจนเกิดการต่อสู้ซึ่งเป็นเหตุการณ์ในเกม Resident Evil Village Moreau หวังว่าถ้าเขาสามารถเอาชนะอีธานได้จะทำให้มิแรนดาแม่ของเขานั้นภูมิใจแต่สุดท้าย Moreau ก็ได้พ่ายแพ้ต่ออีธานด้วยความเสียหายสะสมทำให้ร่างกายของ Moreau นั้นทนไม่ไหวการฟื้นตัวไม่คงที่และได้ระเบิดจนเสียชีวิตตระกูล Moreau จึงได้จบตำนานลง ในเรื่องความสามารถและร่างกายของ Moreau นั้นนอกจากรูปลักษณ์ที่ประหลาดไม่เหมือนกับมนุษย์แล้วที่หลังของ Moreau มีเนื้องอกคล้ายกับเหงือกของปลาหรือถุงลมของปลาที่ปลานั้นใช้เป็นอวัยวะสำหรับว่ายน้ำมือและเท้าของ Moreau มีพังผืดคล้ายกับปลาหรือสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำและเนื้องอกที่หลังนั้นส่งผลให้หลังค่อมและใบหน้าผิดรูปและการเจริญเติบโตของเซลล์ในตัวนั้นไม่สามารถควบคุมได้และส่งผลให้อ่างเก็บน้ำที่ Moreau อาศัยถูกเคลือบไปด้วยเมือกหรือเอนไซม์ที่เหนียวเหนอะหนะซึ่งเป็นเอนไซม์หรือสารเคมีแบบเดียวกับเมือกของปลาซึ่งในธรรมชาตินั้นเมือกของปลาทำให้การเสียดสีและความฝืดลดลงในขณะที่ปลาว่ายน้ำและปลาบางชนิดสามารถผลิตเมือกที่มีความเหนียวกว่าใยแมงมุมเพื่อใช้สำหรับป้องกันตัวแต่เอนไซม์หรือเมือกบางส่วนนี้ Moreau สามารถควบคุมได้และสร้างเพื่อเป็นกำแพงในการจับกุมเหยื่อและยังสามารถใช้เอนไซม์บางชนิดในการทำให้ผู้คนเกิดอาการหลับไหลได้อีกด้วยนอกจากนี้ยังสามารถกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ที่เหมือนกับปลาผสมกับซาลามันเดอร์และที่หลังของมันจะมีถุงลมของปลาและดวงตาจำนวนมากปกคลุมที่หลังนอกจากมันสามารถว่ายน้ำได้เหมือนกับปลาแล้วมันยังสามารถขับกรดที่มีการกัดกร่อนสูงออกมาจากถุงลมของมันซึ่งมันสามารถผลิตกรดออกมาได้เป็นจำนวนมากซึ่งมีจำนวนมากพอที่จะทำให้กรดตกลงมาคล้ายฝนปกคลุมทั้งภูเขาได้ซึ่งในอดีต Moreau ยังพอสามารถควบคุมการเปลี่ยนร่างนี้ได้แต่พอมาได้พบกับอีธานด้วยอารมณ์ที่แปรปรวนทำให้ Moreau ไม่สามารถควบคุมการเปลี่ยนร่างได้และติดอยู่ในร่างนี้ในการต่อสู้กับอีธานนั่นเอง ผู้ให้เสียงพากย์ภาษาอังกฤษของ Moreau นั่นคือเจสซี่พิเมนเทลและเขาคนนี้ยังเคยให้เสียงพากย์ลูคัสเบเกอร์จากเกม Resident Evil เจ็ด และโลเรียนในเกม Resident Evil Village ที่ตายในช่วงต้นเรื่องและผู้ให้เสียงพากย์ภาษาญี่ปุ่นคือไทซุเกะนิชิมุระต้นแบบการดีไซน์ของ Moreau นั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจากนวนิยายเรื่อง The Island of ด็อกเตอร์ Moreau ซึ่งเป็นนิยายของปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ที่เขียนโดย เอช จี Wells หรือ Herbert George Wells และยังสร้างเป็นภาพยนตร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก และเป็นหนังชื่อไทยว่าครึ่งคนครึ่งสัตว์มฤตยูพันธุ์ใหม่ซึ่งเนื้อเรื่องนั้นเกี่ยวกับนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่อง Moreau ผู้เปลี่ยนสัตว์ให้เป็นสัตว์มนุษย์ซึ่งในยุคสมัยนั้นวงการวิทยาศาสตร์ในประเทศอังกฤษกำลังถกเถียงกันในเรื่องการนำสัตว์หรือสิ่งมีชีวิตต่างๆมาทดลองซึ่งเป็นประเด็นที่พูดถึงกันอย่างมากในยุคสมัยนั้นนอกจากนำชื่อ Moreau มาใช้แล้วพฤติกรรมของ Moreau ที่พยายามทดลองเพื่อพิสูจน์ตัวเองนั้นเหมือนกับดร Moreau ในหนังเรื่องนี้อีกด้วย นอกจากนี้ยังได้รับแรงบันดาลใจจากผลงานของ เอช พี เลิฟคราฟหรือโฮเวิร์ดฟิลิปเลิฟคราฟผู้แต่ง Lovecraftian Horror นิยายสยองขวัญและแฟนตาซีที่มีเรื่องราวของปีศาจที่มีโหนดหรือตาเยอะยกตัวอย่างเช่นอาซาทอสหรือครูรูที่ใส่มาในการออกแบบร่างปลายักษ์ของ Moreau และในร่างมนุษย์ของ Moreau นั้นยังมีที่มาจากกัปปะพวกผีหรือโยไคแห่งหนองน้ำในตำนานของญี่ปุ่นอีกด้วย นี่คือเรื่องราวของ Salvatore Moreau จากเกม Resident Evil Village หวังว่าทุกคนนั้นได้รู้จักกับตัวละครจากเกมนี้กันมากขึ้น ถ้ามีข้อมูลหรือเกิดความผิดพลาดประการใดนั้น ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ซื้อสติ๊กเกอร์ไลน์หรือสมัครสมาชิก เพื่อเป็นกำลังใจในการผลิตผลงานต่อไป กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดตอนใหม่ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ เพื่อให้เพื่อนของคุณนั้นได้รู้จักกับ Salvatore Moreau จากเกม Resident Evil Village กันนะครับ รู้เรื่องราวอย่างมีสาระเกี่ยวกับการ์ตูนและเกม สามารถติดตามได้ที่ Seamindz Channel ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตาม พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ